สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ถึงคราวของพ่อลูกไกรคุปไม่รอด ด่วนปารีณาโดนแล้ว ตำรวจสั่งฟ้องสี่ข้อหารุกป่า โทษหนัก คุก ยี่สิบ ปี ทวีโดนแจ้งข้อหาด้วย โดยเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบก.ปทส พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวัชรินทร์ ภูสิทธิ์ รองผู้บังคับการกองปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พันตำรวจเอกธีรพงษ์ วงศ์มุนีวร ผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวน บก.ปทส พันตำรวจโทคำนวณจันอนันต์ รองผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวน บก.ปทส และคณะพนักงานสอบสวนประชุมสรุปสำนวนคดี ของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ กรณีครอบครองที่ดินตำบลรางบัว อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี โดยพลตำรวจตรีพิทักษ์กล่าวว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนตรวจสอบรายละเอียดของสำนวนการสอบสวนจนเรียบร้อย หลังจากต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทางปปช.ส่งคดีกลับคืนมาให้บก.ปทส.รับไปดำเนินการเบื้องต้น พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้อง และเตรียมส่งสำนวนให้พนักงานอัยการจังหวัดราชบุรี สั่งฟ้อง ซึ่งตัวของนางสาวปารีณาเอง นัดหมายกับพนักงานสอบสวนแล้วว่าจะมาพบอัยการด้วยตัวเอง วันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบนาฬิกา พลตำรวจตรีพิทักษ์กล่าวต่อว่า สำนวนที่พนักงานสอบสวนสรุปให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้อง มีด้วยกันทั้งหมด หก แฟ้ม หนากว่า สองพันสี่ร้อยแปด หน้า และสอบปากคำพยานเพิ่มเติมตามที่นางสาวปารีณาร้องขอมาอีก สาม ปาก เป็นพยานที่ดินข้างเคียง อย่างไรก็ตามจากการรวบรวมพยานหลักฐานพบความผิด สี่ ข้อหาประกอบด้วย หนึ่ง ความผิดตามพรบ.ป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ และมาตรา สามสิบเอ็ด ร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้าง แผ้วถางเผาป่า ทำไม้ เก็บหาของป่า หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ โดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ โดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ความผิดตามพรบป่าไม้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ร่วมกันก่อสร้าง แผ้วถางเผาป่า หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ สาม ความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดิน ร่วมกันเข้าไปยึดถือครอบครอง รวมตลอดถึงการก่อสร้างหรือเผาป่า กระทำด้วยประการใดให้เป็นการทำลาย หรือทำให้เสื่อมสภาพที่ดิน ที่หินที่กรวด หรือที่ทราย ในบริเวณที่รัฐมนตรีประกาศหวงห้าม ในราชกิจจานุเบกษา หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด อันเป็นอันตรายแก่ทรัพยากรในที่ดิน โดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกินกว่า ห้าสิบ ไร่ โดยไม่ได้รับอนุญาต และ สี่ ความผิดตามพรบน้ำบาดาล พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ร่วมกันประกอบกิจการน้ำบาดาล ในเขตน้ำบาดาลใดๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ์ หรือสิทธิครอบครองที่ดิน ในเขตน้ำบาดาล โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งมีคดีบุกรุกป่าที่มีอัตราโทษสูงสุดคือจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี ปรับ สองแสน ถึง สองล้านบาท นอกจากนี้นางสาวปารีณายังจะถูกดำเนินคดีในฐานะบุคคล และนิติบุคคลผู้มีอำนาจเต็มอีกด้วย ทั้งนี้คดีนี้มีผู้กล่าวหาร้องเรียน ห้า รายประกอบด้วย นายวีระสมความคิด นายพัฒนาสิริมัย นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ สำนักป่าไม้จังหวัดราชบุรี นายสุรเชษฐ์สีแดงรักษา นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ ผู้อำนวยการป่าไม้จังหวัดราชบุรี นายวัชระละออ่อน นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบ และนายสมชาย เลขาวิวัฒน์ ผอ.สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรี ที่เคยร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ดำเนินคดีกับบริษัท ปารีณาไกรคุปต์จำกัด โดยมีนางสาวปารีณาไกรคุปต์ในฐานะนิติบุคคลและส่วนตัว หลังพบว่ามีการบุกรุกที่ป่าไม้ของเขาสนฟาร์ม หมู่ที่ หก ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี จำนวน เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่ สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวา และนอกจากจะดำเนินคดีกับนางสาวปารีณาแล้ว พนักงานสอบสวนบก.ปทส.ยังเรียก นายทวีไกรคุปต์ บิดาของนางสาวปารีณา เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อหาเดียวกันกับนางสาวปารีณา กรณีถูกร้องเรียนว่าบุกรุกที่ดินรัฐกว่า หนึ่งพัน ไร่ บริเวณหมู่ที่ เก้า ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีอีกด้วยโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ฟ้องแล้วมีตังมีแบล็กดียาวๆ ละครยังไม่จบง่ายๆ บทเด่นสักขนาดนี้เนื้อลุงตู่ อยู่ข้างลุงไม่มีผิดแน่ๆ ถ้านางเอมันรอด พี่น้องพวกเราต้องเอาออกมาจากคุกทุกคน นี่ล่ะจะพิสูจน์ประชาธิปไตยและความยุติธรรมของประเทศ กฎหมายไม่ใช่มีไว้ทำร้ายประชาชน รอบนี้ขออย่าให้ประชาชนทั้งประเทศต้องหมดศรัทธากับการดำเนินคดีอีกนะครับ อย่าปล่อยคนชั่วโกงแผ่นดินลอยนวล วงการการเมืองมันเน่าตั้งแต่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้ว พอเข้ามาก็โกย เมื่อก่อนสื่อไม่เข้าถึงประชาชน แต่ตอนนี้รับรองเวรกรรมติดจรวด หนึ่งวินาที รู้กันเป็นล้าน รออยู่แล้วกลัวอะไร ฝ่ายตรงข้ามผิดตลอด นี่หรอบอก ไม่เผด็จการ เอาให้หนักเลยนะ อยากจะรู้จังว่ากฎหมายไทยจะมีความยุติธรรมบ้างไหม เอาผิดแต่กับคนจนนี่แหละ คนรวยพรรคเดียวกันรอดกันหมด เอาเข้าคุกไปเลยนะครับ เหมือนคดีเก็บเห็ดยังติดคุกต้องหกปี อันนี้โกงของหลวงต้องเอาหนักๆนะครับ งานนี้โดนแล้ว วีระแฉคดีปารีณา รุกที่ดินรัฐ อืด ส่งฟ้องไม่ได้ ปทส.อ้าง ต้องรอคำสั่งนาย นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน ที่ก่อติดคดีปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ รุกที่ดินของรัฐ แจ้งความคืบหน้าของคดีดังกล่าวความว่า ขอแจ้งความคืบหน้าคดีปารีณา บุกรุก ครอบครองที่ดินของรัฐ หลังจากปปช.ส่งสำนวนคดีอาญาของปารีณา ส่งคืนให้ตำรวจปทส.ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่จนถึงวันนี้ตำรวจปทส.ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ให้มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ตำรวจปทส.อ้าง ต้องรอผู้บังคับบัญชามีคำสั่งก่อน จึงจะสามารถนำตัวปารีณาส่งฟ้องต่ออัยการ จังหวัดราชบุรีได้ ดังนั้นในวันนี้วันที่ เก้า ตุลาคมจึงยังไม่สามารถนำตัวปารีณาส่งฟ้องต่ออัยการ ราชบุรี ประชาชนต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไป พนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนแจ้งว่า พวกเขาก็รู้สึกอึดอัดใจอย่างมาก ที่ถูกนายวีระสมความคิด คอยติดตามสอบถามอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกตรงๆว่ามีหลายครั้งที่นายวีระต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมาก ในการติดตามทวงถามถึงความคืบหน้าของคดีนี้ อย่าทำให้กูหมดความอดทน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น กฎหมายไทยมีสองฉบับ ฉบับแรกสำหรับตาสีตาสา ฉบับที่สองสำหรับควาย ที่ใช้อำนาจเห็นผิดเป็นชอบ แต่ก็อยู่ได้ไม่อายหมา ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาเร็วกว่า สี่จี อีกนะเนี่ย ใช่แล้ว คนเก็บเห็ดทำไมมันเร็วกว่ารถแข่งนะ ขอให้เอาผิดให้หมดทุกหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้ ถือว่าใช้กฎหมายสองขั้ว โดยเห็นได้ชัดเจน แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เขาไล่ออกหรือรัฐบาลชุดนี้ ยกออกทุกหน่วยงานต่างๆ เพราะดูแล้วไม่มีความยุติธรรมในประเทศ คนรักษากฎหมายกำลังจะปล่อยคนผิดให้ลอยนวล ทำให้สังคมรับรู้ ยุคนี้เลวร้ายสุดๆ เรื่องคนทำผิดกำลังจะพ้นผิด แล้วพวกเราจะเอาอย่างไร สุดท้ายประเทศนี้ความถูกต้องก็ไม่มี มีแต่คำสั่งนาย เป็นเคสที่อัปยศออกนอกหน้า ไม่สนอะไรทั้งนั้น จนไม่รู้จะด่าไปเพื่ออะไร เพราะความด้านมีมากกว่าสามัญสำนึก กุมความลับไว้เยอะแหละดูออกถึงได้ช่วยกันขนาดนี้ เพราะถ้านางโดน คงโดนเป็นโดมิโนเป็นแถบๆ ใช่จะโดนแค่นางคนเดียว ที่ตรงนั้นไม่ใช่เพิ่งมี มีมานานแล้ว ใครมั่งล่ะที่มีเอี่ยว ไม่งั้นจะดองขนาดนี้หรือ ถ้าไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย งานนี้วัวสันหลังหวะ ดิ้นหานายใหญ่กันจ้าละวัน ก็คนของนายทั้งนั้นแหละ พวกเดียวกันสบายนี่แหละนะ มันเป็นแบบนี้ไง คนเขารู้กันทั่วโลกแล้ว ไม่ใช่แค่ในประเทศนี้ ไม่ต้องแสดงวาทกรรม อะไรให้มันมาก บิดเบี้ยวทุกกระบวนการ ความยุติธรรมมันมีจริงไหมประเทศกู อนาถแท้ประเทศเราสองมาตรฐาน ถ้าบ้านเมืองใดผู้เป็นใหญ่ใช้อำนาจโดยมิชอบจะทำให้กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ อย่าเที่ยวบอกใครให้เคารพกฎหมายเลย มีผู้หลักผู้ใหญ่คุมไว้จึงทำให้อยู่อย่างสง่าผ่าเผยแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเตรียมนอนคุก หรือถ้าเป็นคนของของใครต้องพิจารณาก่อนเช่น คนของกรูยังรอก่อน แต่ถ้าคุณแปรพักเมื่อไหร่ กรูถึงฟันธงแต่ถ้าเป็นคนเพื่อไทย กรูฟันไม่เลี้ยงนี่ล่ะ คือกฎหมายของกรู ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม